จากหยาดเหงื่อมาเป็นน้ำตา วันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2526 เวลาประมาณ 22 นาฬิกาสายตรวจ 191 ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเก๋งหนึ่งคันมาเกยเกาะกลางถนนกีดขวางการจราจรอยู่บนถนนพระราม 4 บริเวณหน้าสนามมวยลุมพินีปากทางเข้าโรงงานยาสูบยังผิดสังเกตตั้งแต่ช่วงเวลาเย็นแล้ว ตำรวจรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุเห็นรถคันดังกล่าวยังอยู่ในสภาพใหม่ติดฟิล์มกรองแสงมิดชิดเครื่องติดอยู่และกำลังจะดับเพราะอ่อนกำลังลงทุกทีลงไปตรวจและส่องดูเห็นคนคนเดียวนั่งอยู่ในที่คนขับ หงายคอแน่นิ่งเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจพังกระจกด้านข้างและยกตัวคนขับออกมา ขณะแจ้งขอรถพยาบาลฉุกเฉินทุกคนก็เห็นชัดและมั่นใจว่าเขาคงสิ้นใจซะแล้ว เขาเป็นชายหนุ่มท่าทางแข็งแรงและอยู่ในชุดสจ๊วตของบริษัทการบินไทย หนังสือพิมพ์ลงข่าวในวันต่อมาแทบทุกฉบับว่าสจ๊วตการบินไทยชื่อชานนท์หรือแมนชัยอายุการตายปริศนาในรถเก๋งติดแอร์กลางดึก เจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพยังหาสาเหตุไม่พบคาดว่าคงจะหัวใจวายตาย ขอเจียดเวลาอันมีค่าของคุณผู้ฟังและขอรบกวนความรู้สึกของท่านที่ไม่อยากฟังเรื่องประเภทนี้ผมจำเป็นต้องเขียนเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อทำมาหากินแต่เพื่อเพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่งเพื่อนร่วมอาชีพที่เป็นสจ๊วต ติดขีดเดียวเหมือนกันกับผมเพื่อนที่เขาตายไปแล้วและไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาชี้แจงเล่าถึงสาเหตุที่แท้จริงให้คนอื่นได้ฟัง ข้อเท็จจริง เช้าวันนั้นแมนชัยบินตรงมาจากโรมลงเครื่องและถึงบริษัทตอนสาย เขาแวะไปพักที่แฟลตเพื่อนแถวสีลมและโทรศัพท์นัดกับพี่สาวให้มาพบกันตอนเย็นและจะขับรถเข้าบ้านแถวคลองเตยตอนตี 3เพราะเป็นเวลาที่น้ำลดมากที่สุด พอจะขับรถเข้าบ้านที่ถูกน้ำท่วมได้พี่สาวรอจนค่ำถึงทราบข่าวทางโทรศัพท์ว่า น้องชายประสบอุบัติเหตุ จากการสอบปากคำผู้ประสบเหตุชาวบ้านแถบนั้นบอกว่าเห็นรถคันนี้มาจอดขวางอยู่ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ทำให้การจราจรติดขัดนิดหน่อยแต่ไม่มีใคร เข้าไปเอาใจใส่ เพราะเป็นบริเวณหน้าสนามมวยที่มักจะมีรถมาจอดเกะกะอยู่เป็นประจำ จนค่ำมืด จึงมีพลเมืองดีเห็นผิดสังเกตได้แจ้งเหตุให้ตำรวจรู้ หนึ่งในพลเมืองดีนั้นเป็นพี่ชายของเปียกปริญญาสจ๊วตอีกคนที่บังเอิญผ่านมาเห็น พี่ชายเห็นคนตายแต่งตัวเหมือนน้องชายจึงรีบโทรศัพท์กลับบ้านพอดีเปียกบินกลับมารับโทรศัพท์แล้วก็รีบเผ่นออกมาทันที ในการพูดกันทางโทรศัพท์พี่บอกว่าเป็นสจ๊วตแน่ๆชื่อชานนท์เปียกฟังไม่ชัดถามว่าตัวใหญ่หรือเปล่าพี่บอกว่าใช่ก็เลยคิดว่าเป็นอานนท์รุ่นเก่าจากแอร์สยามที่ค่อนข้างสนิทกันแต่พอพี่บอกว่าใส่แว่นเขาก็แปลกใจอานนท์ไม่ใส่แว่นแน่ จนพี่ชายบอกว่าตำรวจเขาค้นพบบัตรประจำตัวมีอีกชื่อว่าแมนชัยเขาจึงอ๋อ แมนชัยเป็นสจ๊วตค่อนข้างใหม่แต่ก็รู้จักกันดี เปียกจะเป็นคนที่รู้จักคนแรกที่ไปพบแมนชัยสิ่งแรกที่เปียกบอกผมคือเขาตัวแข็งไปหมด เปียกตามตำรวจไปถึงโรงพัก ดูแลข้าวของของเพื่อนรวมถึงรถและจัดการโทรศัพท์ไปทุกแห่งที่คิดได้ เขาโทรไปดอนเมือง ซึ่งเป็นเวลาดึกแล้วกว่าจะติดต่อตัวพี่สาวของแมนชัยได้ก็เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงพี่สาวพอรู้ข่าวน้องชายก็รีบตามมาโรงพัก เปียกค่อยๆอธิบาย ทั้งที่เธออยู่ในสภาพช็อก และอยู่ช่วยเหลือจนดึกดื่น สารวัตรใหญ่ เซ็นอนุมัติให้เอารถและข้าวของกลับบ้านได้ อีกวันหนึ่ง คือวันที่3ญาติพี่น้องตั้งศพแมนชัยสวดอยู่ที่วัดโสมนัสวรวิหารพวกเราไปกันทันทีที่รู้ข่าว100 กว่าคนรวมทั้งตัวผมด้วย กว่าครึ่งของพวกเราบอกได้เลยว่าไม่รู้จักแมนชัย เพราะปัจจุบันนี้ เรามีพวกบินอยู่ในแผนก ร่วมพันคน และต่างคนต่างก็บินต่างอยู่ไม่มีเวลามาสังสรรค์หรือทำความรู้จักกันเลยหลายคนที่ยังไม่เคยบินร่วมไฟล์กันจึงยังไม่เคยเห็นหน้ากันตั้งแต่เกิดทั้งที่ต่างก็ขึ้นบินกันมาตั้ง 2-3 ปีแล้ว ผมจึงเพิ่งรู้ว่า พ่อของแมนชัยเสียตอนที่เขากำลังสอบเข้าสจ๊วต เขาเป็นผู้ชายคนเดียวในครอบครัวเหลือแต่แม่และพี่สาวน้องสาวอีกอย่างละคน เพิ่งทำงานมาได้2 ปีและเพิ่งบินยุโรปตอนที่เขาจับบินรวมกันหมด ผมเคยพบเขาที่บริษัทไม่กี่หนแต่ก็พอนึกหน้าออก แต่ก็ยังไม่เคยบินด้วยกันเลย แมนชัยกำลังย่างเข้าเบญจเพส จึงไปผูกดวงดูชะตาพระแนะให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชานนท์ เขากำลังแจ้งเปลี่ยนและยังทำไม่เรียบร้อยทุกอย่าง ก็มาด่วนจากทางบ้านไปก่อนเวลาอันควร ผมเพิ่งบินกลับมารีบอ่านข่าวก่อนไปวัดหนังสือพิมพ์เขียนว่าหัวใจวายตายผมไม่อยากเชื่อ เพราะพวกผมที่เป็นสจ๊วตก่อนเข้ามีการคัดเลือกตรวจโรคเรียบร้อยแล้วนับว่าแข็งแรงมากกว่าคนในอาชีพอื่นอีกเยอะ และงานนี้ขอรับรองได้เลยว่าไม่ใช่งานเบาไม่มีทางที่คนเป็นโรคหัวใจจะมายืนหยัดทำได้ตั้ง2 ปีขึ้นไป โดยเฉพาะแมนชัยเขาเป็นนักกีฬาตัวใหญ่ล่ำสันออกกำลังสม่ำเสมอและชอบว่ายน้ำเป็นประจำเขาได้พูดกับ purser สลันไม่กี่อาทิตย์ก่อนตายหลังจากว่ายน้ำแข่งกันว่า ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นนะพี่บุ๋มนะ เราจะตายทีหลังสุดเพราะเราแข็งแรงและรักษาสุขภาพ และเมื่อถามไถ่ญาติพี่น้องผลการชันสูตรจากหมอก็ปรากฏชัดว่า เขาไม่ได้หัวใจวายตายแต่ตายเพราะหายใจไม่ออก มีคาร์บอนมอนอกไซด์ผสมเข้าไปในเม็ดเลือดค่อนข้างมากพิสูจน์ท่อไอเสียก็มีรอยรั่วนิดหน่อยเพราะเขาไปต่อท่อให้ยกขึ้นสูงเพื่อหนีน้ำ ไม่มีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแม้แต่รอยช้ำตรงท้ายทอยที่คาดว่าอาจจะหงายหน้ากระแทกพนักพิงเพราะรถชนเกาะ เท่าที่จะอธิบายได้ก็คือเขาหลับตายไปอย่างสบายสบาย แต่จากสัญชาตญาณของสจวตและความรู้จากหัวสมองของผมที่ไม่จำเป็นว่าคนอื่นจะต้องเห็นด้วยผมว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตายก็คือการบิน เริ่มจากการบินลงมาใหม่ๆบอกได้เลยว่าแมนชัยยังกระดูกอ่อนอยู่เขายังหนุ่ม และเชื่อมั่นว่าตัวเองแข็งแรงพอ บินลงมาก็ยังขับตระเวนไปหาเพื่อน และรอทำธุระอยู่จนถึงบ่าย เขายังไม่รู้สึกว่าไอ้การเหนื่อยล้าจากการบินยาวๆนานๆมันเป็นความเหนื่อยสะสม มันมีผลโดยตรงต่อสมองที่ขาดออกซิเจน มันจะทำให้สมองคุณสั่งงานช้าและหากฝืนทำต่อไป โดยไม่ปรับสภาพมันก็จะหยุดทำงานจนคุณอาจจะเกิดอาการสวอยและฟิวขาดไปเอง พวกผมรุ่นเก่าเป็นกันบ่อยๆและรู้ดีตัวอย่างง่ายๆคือการทำงานไฟล์ยาวๆที่อยู่กันเกิน10ชั่วโมงขึ้นไป พวกหนุ่มๆสาวๆทำงานกันโครมโครมโครมพอเครื่องจะลงก็แทบจะสลบคอพับคออ่อนนั่งหลับไปตามๆกัน แต่ผมยังยืนหยัดอยู่ได้ยังยิ้มยังเดินดูผู้โดยสารได้ไม่ใช่ไม่เหนื่อยเหนื่อยแทบจะขาดใจเหมือนกันเพราะงานหนักและอดทนแถมออกซิเจนน้อยและต้องทนสูดควันบุหรี่ขนาดเผาโรงสีอีกแต่ประสบการณ์สอนให้รู้จักออมแรง แรงนี้เขาเรียกว่าแรงหนืดหรือแรงอึด คือทำได้แม้จะง่วงแสนง่วงทำแบบอัตโนมัติเหมือนหุ่นยนต์ทำเพราะกลัวเขาจะไล่ออก แมนชัยทำงานมาโดยไม่ได้พัก ลงมาแล้วก็ยังไม่ได้พักเมื่อขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุเขาอาจจะเริ่มง่วงจัดทันทีเพราะเปิดแอร์เต็มที่คงจะเหนื่อยหลับในแต่มันยิ่งกว่านั้นเพราะ อยู่บนเครื่องบินเขาขาดอากาศ ลงมาขับรถเปิดแอร์เขาก็ยังขาดอากาศอยู่พอเริ่มสวอยก็ขับรถเปะปะเบียดเกาะกลางถนนพอรถหยุดนิ่งแต่แอร์ยังทำงานอยู่เขาก็ฟิวขาดสมองไม่สั่งงานใดๆแล้วร่างกายก็ล้าสุดขีดแอร์เย็นสบายก็หลับสนิททันที แล้วแอร์รถยนต์ของบ้านเราต้องไม่ลืมว่าแทบจะไม่มีการระบายอากาศเลย นานแค่ 2-3 ชั่วโมงบวกกับไอเสียที่รั่วซึมเข้าไป ช่วยกันกดทับสมองคุณจนถึงตื่นก็จะไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้ ขอเชิญท่านที่สนใจไปถามหมอผู้เชี่ยวชาญได้ว่าอาการเกร็งจนตัวแข็งและสมองไม่สามารถบังคับแม้กระทั่งหูรูดต่างๆได้มีสาเหตุมาจากอะไร ผมไม่อาจพูดได้ว่าผมรู้ดีหรือเชี่ยวชาญทางนี้แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าแมนชัยไม่ได้เป็นสจ๊วตถ้าแมนชัยไม่ได้บินลงมาถึงแม้เขาจะสวอยหลับสนิทอยู่แต่เมื่อเขารู้สึกว่าหายใจไม่ออกก็จะต้องตกใจตื่นและเขาก็จะมีแรงพอที่จะเอื้อมมือไปเปิดกระจกหน้าต่างรถได้ซึ่งแง้มแค่นิดเดียวเขาก็คงจะไม่ตาย ก่อนวันที่พวกเราจะเป็นเจ้าภาพสวดศพ ผมถูกเรียกไปบินอีกไฟลท์ พอลงมาจากเครื่องเรื่องของแมนชัยยังกรุ่นๆอยู่แอร์คนหนึ่งซึ่งถูกเรียกบินจนเหวอนั่งใกล้ๆกับกัปตันในรถรับส่งลูกเรือถามอย่างไม่มีสติยั้งคิดว่า
แย่จังนะคะกัปตัน บินบ่อยๆจนเกินไปอย่างเงี้ย อีกหน่อยก็คงจะได้ตายอย่างแมนชัยอีกหรอก
กัปตันก็ตอบ ยังรำคาญเต็มทน ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก พวกคุณไม่ยอมพักกันเองต่างหาก เพราะคงไม่สบายอยู่ก่อนละมั้ง เห็นว่าเป็นโรคหัวใจอยู่นี่ กัปตันที่รัก ผมขอโทษ ที่เอามืออุดปากแอร์คนนั้นก่อนพูดไม่ทัน แต่กัปตันแกล้งไม่เห็นหรือเปล่าว่าเวลาเนี้ยพวกผมบินกันยังไง ตลอดเวลา1 เดือนได้หยุดระหว่างไฟล์แค่วันเดียวเท่านั้นเองและพวกทะลึ่งกระดานไปคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นระดับหัวหน้าอีกคน พี่เขาคงอารมณ์กำลังดีจึงให้ความเห็นกรณีนี้ว่า เฮ้ยผมว่าเขาคงเที่ยวกินเหล้าหนักไปหน่อยละมั้ง พวกเราก็อย่างนี้ละวะ เวลาพักไม่ค่อยจะยอมพักกันนี่ ไม่เป็นไรหรอกพี่แต่วันใดถ้ากรรมนี้มันมาเกิดกับพี่บ้าง <laughs> คงจะมีคนเห็นใจพี่อยู่หรอก <laughs> ไอ้ทำงานจนเหนื่อยตายคาเครื่องคงไม่เกิดขึ้นหรอกแต่ไอ้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นหลายอย่างก็ได้เกิดขึ้นแล้วเช่นแอร์ซึ่งทำงานเนียบเฉียบขาดมาตลอดหลายปีคนหนึ่งถึงกับพูดกับผมตรงๆว่า
เวลาเนี้ยงานเป็นยังไงหนูไม่รู้แล้ว ได้แต่หัวซุกหัวซุนขึ้นเครื่อง แล้วก็ทำงานให้มันเสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จแล้วก็หัวซุกหัวซุนลงนอน เพื่อที่จะได้ตื่นขึ้นเครื่องมาทำงานอีก
และแอร์อีกคน ซึ่งขี้เหนียวจนแม้กระทั่งกินก็ยังไม่อิ่มถึงกับบ่นอย่างหน้านิ่วคิ้วขมวดออกมาว่า
โอ้ยฉันไม่เอาแล้ว งงเงินเนี่ยพอแล้วพอแล้ว เวลาเนี้ยฉันอยากหยุดอยากพักอย่างเดียว ใครอยากบินได้เงินได้ทองก็เชิญเถอะ ขอหยุดติดต่อกันเดือนละ3 วันก็พอ
ท่านอาจจะสงสัยทำงานอะไรกันลาหยุดพักผ่อนไม่ได้เลยเหรอ นั่นน่ะสิครับ แผนกผมน่ะ มันมีอะไรแปลกๆเสมอ บางครั้งลาป่วยก็ยังไม่ได้เลย สำหรับผู้ที่เห็นว่างานของผมมันสบายไม่น่าจะมีอะไรนักหนาผมขอท้าแบบคนที่เริ่มควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยจะได้ว่า นับจากนี้ไป1 เดือนเต็ม ไม่ว่าคุณจะเก่งกาจหรือเข้มแข็งมาจากไหนขอเชิญมาอยู่กินและบินกับผม เวลาผมบินคุณต้องบินด้วยไม่ต้องทำงาน แต่ต้องนั่งดูผมทำงานและห้ามนอนก่อนผมเด็ดขาดหลังจากแค่1 เดือน ผมอยากจะรู้นักว่าคุณจะครองสติได้คงดีแค่ไหน เรื่องนี้ ผมไม่ขอเรียกร้องอะไรเลยเพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือครอบครัวของแมนชัยคงจะได้พยายามทำกันอย่างสุดความสามารถ อย่าทิ้งให้เรื่องของเขาต้องเงียบหายเหมือนกับตัวของเขาซึ่งอาจจะตายตั้งแต่ตอนบ่าย โดยไม่มีใครสนใจเหลียวแลเลยจนกระทั่งค่ำคืน ภาพที่เพื่อนสนิทของเขาเล่าให้ผมฟังอย่างติดตาทุกคนคือ เวลาทำงานแมนชัยจะ active มากจนเหงื่อซึมอยู่เสมอ เขาจะโผล่หน้ามายิ้มพร้อมกับหัวที่ฟูและมักจะพูดกับพวกแอร์ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมทำเอง พี่สาวเขา บอกกับเพื่อนๆทั้งน้ำตาว่า
เขากำลังมีความสุขกับอาชีพการบินมาก
ส่วนแม่นั้นเล่าลูกชายคนเดียว วันสวดวันสุดท้าย ผมไปจุดธูปไหว้ศพของเขาอีกหน และสัญญากับเขาว่าจะเขียนเรื่องให้แม้เรา จะยังไม่รู้จักกันดีพอ เรื่องนี้ผมเขียนให้คุณ แมนชัย
โบกบินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราผ่านบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟ อ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีร้อยปีผ่านมาเสวนา สนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย